อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท วันทา อัญชลี อาหันหน้าไปหาบาตรของเรานะลูกชายหันหน้าไปหาบาตรของเรา นั่งพับเพียบ แล้วก็หันหน้าไปหาบาตร ประนมมือขึ้น อ่านหลับตาลงประนมมือให้สวย รอเพื่อนอีกนิดนึง เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่า บาตรนั้นมีกำเนิดมาจากพุทธานุภาพ พระพรหมบันดาล และเกิดจากเทวาฤทธิ์ เมื่อสิ่งของที่เราใส่ลงไปตกถึงท้องบาตรหรือก้นบาตร เสียงนั้นก็จะก้องสะเทือนไปถึงสวรรค์ชั้นพรหม พระพรหมจะรับรู้และก็อนุโมทนา เสียงความถี่ของทานที่ใส่ลงไป สามารถเปิดจิตพระพรหมและเทพเทวา ให้มาร่วมอนุโมทนาบุญ ด้วยการอนุโมทนาสาธุ บาตรไม่ใช่แค่วัสดุใส่อาหาร แต่ว่าเป็นทานกุศโลบาย ขุดรากเหง้าสลายความตระหนี่ถี่เหนียวที่อยู่ในใจของญาติโยมได้ สมกับพระบาลีที่กล่าวเอาไว้ว่า ทานังสัพพโสปานัง ทานเป็นบันไดไต่ไปสวรรค์ อาลาสามเณรทีนี้ นำผ้าไตรจีวรแล้วก็กระดาษนั้นวางไว้ด้านข้างก่อน วางไว้ด้านข้างก่อน อ่าเสร็จแล้ว ขอเชิญตัวแทนผู้ปกครอง มานั่ง ให้ตรงกับบาตรพร้อมที่จะถวายบาตรของน้องสามเณรเป็นตัวแทนเท่านั้นนะคุณโยมถ้ามาเยอะ จะดู ดูไม่สวยไม่เกินสองท่านนะไม่เกินสองท่าน อ่า นะโม
อันนี้ก็ถวายบาตรค่ะ ถวายบาตร ผู้ปกครองถวายบาตรสามเณรค่ะ
นะ อาน้อมจิตน้อมใจให้เป็นบุญเป็นกุศล ว่าตามนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อัฐบริขาร
อัฐบริขาร
ผ้าสี
ผ้าสี
เหล็กสาม น้ำหนึ่ง ตอนนี้ เป็นบาตร ซึ่งเป็นบริขารที่สำคัญ แด่น้องสามเณร ขอน้องสามเณร จงรับ เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุอาน้อมถวายบาตรกับสามเณรในคนเดิม ยกถวาย ถวายบาตรกับน้องสามเณร เสร็จแล้วไปนั่งด้านข้างนะให้สามเณรได้เสกบาตรเสร็จแล้วคุณโยม ลุกมานั่งด้านข้างรอรับพรแล้วก็ให้สามเณรได้เสกบาตรก่อน จากนั้นคุณโยมก็จะได้มีโอกาส ทำบุญปฐมทานกับน้องสามเณรที่กำลังออกจากโบสถ์ใหม่ๆเลยนะ ถวายน้องเณรแล้วกลับมานั่งด้านข้างเหมือนเดิมนะคุณโยมถวายแล้วก็กลับมานั่งด้านข้างเหมือนเดิมสามเณรจะทำพิธีเสกบาตรอธิษฐานบาตรก่อน อ่า อย่าอย่าเพิ่งใส่บาตรตอนนี้นะคุณโยมที่จะใส่ตอนนั้นก็ได้เดี๋ยวอาจารย์จะทำพิธีถวายปฐมทาน เป็นค่าน้ำปานะอัฐบริขาร กับน้องสามเณร เอาละคุณโยม เจริญพรเชิญนั่งด้านข้างก่อนนะด้านด้านนอกก่อนนะคุณโยมด้านนอกก่อนสามเณรจะได้กราบบาตรแล้วก็อธิษฐานบาตร ตั้งนะโมขึ้นสามจบพร้อมกันหนึ่งสองสามนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสกคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าว่าตามพระอาจารย์ อิมัง ปัตตัง อธิฐามิ ทุติยัมปิ อิมัง ปัตตัง อธิฐามิ ตติยัมปิ อิมัง